โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึง การหาเวกเตอร์ย่อยนะคะ ตามแกน x และแกน y คราวนี้ทำไมจะต้องมีการหาเวกเตอร์ย่อยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วในเรื่องของปริมาณที่เป็นเวกเตอร์นะคะ เวกเตอร์เนี่ยจะเป็นปริมาณที่มีทิศทาง ใช่ไหมเวกเตอร์ เป็นปริมาณที่มีทิศทาง นะคะ จากนั้นพอมันมีทิศทางเนี่ยเราก็จะต้องมีการรวมกันแบบเวกเตอร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเวกเตอร์ต่างๆมารวมกันได้เนี่ยเราควรที่จะทำให้เวกเตอร์เหล่านั้นนี่นะคะอยู่ในแนวแกน x หรือไม่ก็แกน y นะคะถามว่าทำไมต้องไปอยู่แกน x แกน y ก็เพราะว่ามันจะได้ทำการรวมเวกเตอร์ได้ง่ายนะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูวิธีการ หาเวกเตอร์ย่อยหรือเรียกว่าการแยกเวกเตอร์นั่นเอง คราวนี้มาดูที่รูปที่1นะคะ รูปที่1เนี่ย จะมีเวกเตอร์อันหนึ่ง อยู่ในทิศทางทำมุม 30 องศากับแนวระดับหรือกับแนวแกน x แบบนี้นะคะเขาก็จะให้ว่าเป็นหน่วยนะคะไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นแรงหรือว่าเป็นอะไรพูดถึงเวกเตอร์โดยทั่วๆไป 50 หน่วยทำมุม 30 องศา ดังนั้นนะคะนักเรียนจะต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ในเรื่องของตรีโกณมิติ นะคะตรีโกณมิติตอนที่เราเรียนคณิตศาสตร์ตอนม.3 นะคะเกี่ยวกับค่าของมุมต่างๆพวกไซน์คอสแทนคราวนี้นักเรียนก็ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องจดไป ค่าไซน์ คอส แทน ของมุมต่างๆนะคะ ซึ่งมุมที่ในระดับม.ปลายจะนิยมใช้นะคะก็มีไม่กี่มุมนะคะ มาเริ่มต้นที่มุมแรกคือ 30 องศา มุม 30 องศาเนี่ยจะคู่กับมุม 60 องศา เนื่องจากว่ามันรวมกันแล้วได้เป็น 90 องศา โอเคนะคะ 30 กับ 60 คู่กันนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่คู่กันก็คือจะเป็นมุม 37 องศา แล้วก็ 53 องศา แบบนี้นะคะ คราวนี้ครูก็ให้นักเรียนจดเป็นตารางเราจะได้จำได้ อันดับแรกนะคะ มาดูที่ค่าไซน์ 30 องศาก่อน ไซน์30 องศาจะมีค่าเป็น1ส่วน2 1ส่วน2แบบนี้นะคะ1ส่วน2เนี่ยมันจะไปเท่ากับค่าของ cos 60 ในแนวทะแยงมาแบบนี้นะคะ มันจะเป็น1ส่วน2แบบนี้เท่ากัน นะคะไซน์30 องศามีค่าเท่ากับ cos 60 องศาคือเป็น1ส่วน2ต่อไปมาดูค่าอื่น ตรงไซน์60 องศาบ้าง ไซน์60 องศาจะมีค่าเป็น3ส่วน2 cos 30 องศาก็คือรูท3ส่วน2อันนี้จะไม่สอนที่มาแล้วนะว่าไซน์ cos มาจากไหนนะคะ เรียนแล้วตอนม.3 นะ อันนี้คือต้องเอามาใช้ละ เป็นในเรื่องของการนำมาใช้ในวิชาฟิสิกส์นะคะ ต่อไปพอเป็นค่าของ tan ค่าของ tan ก็คือได้เป็น tan 30 องศาก็จะเป็น1ส่วนรูท3 tan 60 องศาก็จะเป็นรูท3ซึ่งค่าของมุม 30 กับ 60 เนี่ย มันจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างไม่ค่อยลงตัว เพราะว่ามันจะติด square root นะคะ คราวนี้ต่อไปก็จะมีอีกรูปหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม อีกแบบหนึ่งซึ่งม.ต้นเนี่ยยังไม่ได้เรียน มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นะ มีด้านหนึ่งเป็นมุมฉาก แล้วก็มีอีก2มุมนะคะ เป็นมุม 37 องศา ตรงนี้ 37 แล้วก็อีกอันนึงเป็น 53 องศา แบบนี้ 37 กับ 53 โดยที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นี่นะคะ จะมีความยาวด้านก็คือ จะมีตัวเลขอยู่ 3 ตัวเลขคือ 3 4 5 ค่ะ เลข 3 กับเลข 4 เลข 5 เลข 3 เนี่ยก็คือว่าถ้าตรงนี้เป็นมุม 37 องศานะคะ ตรงข้ามนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม 37 คือด้านนี้ตามที่เมาส์ที่ครูชี้นะคะ ด้านนี้นะ 37 เนี่ยเป็นมุมที่น้อยที่สุด แสดงว่าความยาวด้านตรงข้ามของมันก็ต้องน้อยที่สุดคือเป็นเลข 3 แบบนี้ โอเคไหมมุม 37 คือมุมที่น้อยที่สุดนะ 37 มันน้อยกว่ามุม 53 แสดงว่าด้านตรงข้ามมุม 37 จะต้องเป็นเลข 3 ส่วนตรงนี้เป็นมุม 53 ใช่ไหมมุม 53 เป็นมุมที่ใหญ่กว่า ดังนั้นด้านตรงข้ามมุม 53 มาฝั่งนี้ มันจะเป็นยาว 4 นะคะ ยาว 4 แล้วก็สุดท้ายเหลือด้านสุดท้ายที่เป็น ด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะยาว 5 แบบนี้ยาว 5 โอเคมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่แบบว่าความยาวด้านแต่ละด้านเนี่ยเป็นค่าตัวเลขที่ลงตัว3 4 5คราวนี้เอารูปสามเหลี่ยมนี้นะคะมาเขียนดูว่าจะได้ค่า sin cos tan เนี่ยเป็นเท่าไหร่ มาดูที่อันแรกคือ sin 37 องศา sin ก็คือ พิจารณาจากอะไร sin ก็คือข้ามส่วนฉากนะคะค่าของ sin คือข้ามส่วนฉากมาดูที่มุม37อยู่ตรงนี้ มุม37ข้ามส่วนฉากก็จะเป็น3ส่วน5ตรงนี้จะเป็น3ส่วน5นะ sin 37เท่ากับ3ส่วน5แล้วก็3ส่วน5เนี่ยก็จะเท่ากับค่าของ cos 53ด้วย แนวทแยงตรงนี้มานะคะ cos 53ก็เป็น3ส่วน5ต่อไปเดี๋ยวเผื่อครูเขียนไม่ชัด เป็น3ส่วน5นะคะต่อไปมาดูที่ค่าของ sin 53 sin 53จะเป็น4ส่วน5ซึ่ง4ส่วน5ก็จะเท่ากับ cos 37ตรงนี้เป็น4ส่วน5เห็นนะมันจะเท่ากันเป็นคู่แบบนี้ดังนั้นมันถึงต้องมีการจับคู่ระหว่างมุม37กับมุม53ต้องจับคู่กัน37บวก53ได้90องศานะคะ30องศาบวกกับ60องศาก็เป็น90องศา คราวนี้มาหา ค่าของแทนบ้าง แทน37มันจะได้3ส่วน4แล้วก็แทน53เป็น4ส่วน5นักเรียนก็จดไปเรื่อยๆนะคะก็คือว่า นักเรียนต้องจำให้ได้ มุมทั้งหมดนี้ต้องจำให้ได้ใช้ไปตลอดเลยนะคะใช้ไปตลอดการเรียนฟิสิกส์ม.ปลายนะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปจะเอาความรู้เรื่อง sin cos tan เหล่านี้นะคะมาใช้ในการหาเวกเตอร์ย่อยมาเริ่มต้น หลักการที่ครูจะให้นักเรียนจำในการแยก เวกเตอร์ย่อยนะคะ นั่นก็คือ ให้ท่องว่า ใกล้ ใกล้เป็น cos ค่ะไกล เป็นไซน์ ตรงนี้ นะคะจำไว้ว่าเป็นใกล้ cos ไกลไซน์ ใกล้ cos ไกลไซน์ คราวนี้ใกล้ก็คืออะไร ขอขยายความคำว่าใกล้คอสก็คือ ใกล้ มุม ใกล้มุมจะเป็น คอสเซตา นะคะในขณะที่ ไกลมุม จะเป็น ไซน์เซตา ไซน์เซตาไกลมุมจะเป็นไซน์เซตา วิธีอีกอย่างหนึ่งที่จะจำว่าจำยังไงนะไซน์เนี่ยถ้าเขียนเป็นภาษาไทยไซน์มันจะเป็นไม้มาลายแบบนี้ใช่ไหม ไซน์มันจะเป็นซอโซ่ไม้มาลาย ดังนั้นพอเป็นไม้มาลายเนี่ยมันก็จะไปจำคู่กับคำว่าไกล จำแบบนี้ก็ได้ เผื่อบางคนเรียนไปแล้วจำไม่ได้ว่าใกล้คอสไกลไซน์นะคะไกลไกลไม้มาลายไซน์ก็ไม้มาลายมันจะคู่กัน ไกลก็เป็นไซน์เห็นไหมเสียงมันจะคล้ายกันไกลกับไซน์แล้วก็ใกล้เป็นคอสนะคะ ต่อไปมาดู เริ่มต้นด้วยที่รูปแรกนะคะรูปแรกก็คือเวกเตอร์50 หน่วยทำมุม30 องศากับแนวระดับหรือทำมุม60 องศากับแกน x คราวนี้เนี่ยเราจะต้องแยกเวกเตอร์ย่อยก็คือหาว่า เราจะต้องทำการแยกไอ้เวกเตอร์50 หน่วยเนี่ยให้ไปอยู่ในแนวแกน x กับแกน y วิธีที่จะแยกอันดับแรกนะคะนักเรียนจะต้องลากเส้นประให้มันเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเกิดขึ้น เวกเตอร์อันนี้ เวกเตอร์ เส้นนี้50 หน่วยอยู่ตรงนี้ ทำการลากเส้นประก็คือ ตรงนี้ค่ะ เส้นประให้มันเป็นเส้นตั้งฉากในแนวดิ่งแล้วก็เส้น ประในแนว ระดับแบบนี้ นะคะก็จะมองเป็นเห็นเป็นรูปของอะไรสี่เหลี่ยมผืนผ้าเกิดขึ้น ทำลากเส้นประเพื่อให้มันเป็นกรอบไว้สำหรับการที่เราจะวาดรูปเวกเตอร์ย่อยอีกทีหนึ่ง จากนั้นนะคะ นักเรียนก็มาดูว่าไอ้50 หน่วยเนี่ยมันสามารถแยกไปทางด้านไหนบ้าง แยกไปทางด้านไหนหมายความว่าแยกไปด้านบนล่างซ้ายหรือขวา บนล่างซ้ายหรือขวา ซึ่งถ้าดูทิศทางของเวกเตอร์50 หน่วยเนี่ยมันจะมีทิศทางแบบว่าเฉียงไปแบบว่าไม่ขวาใช่ไหมเฉียงไปทางขวาแบบขึ้นไปทางด้านบนนิดนึง แสดงว่าเวกเตอร์ย่อยที่แยกออกมาเนี่ยมันจะต้องแยกออกไปทาง ขวา หรือตามแกน x เป็นบวก แยกไปทางขวาหรือตามแกนบวก x นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะแยกไปตาม แนวแกนบวก y ก็คือขึ้นด้านบนแบบนี้ เห็นไหม นะก็จะแยกออกไปทางด้านขวากับทางด้านบน คราวนี้เราก็จะมาแยกเวกเตอร์กันนะคะ ว่าด้านไหนมันจะเป็น cos ด้านไหนเราจะเป็น sin อ่ะเริ่มต้น พร้อมนะคะ นักเรียนก็จะต้องแยกเวกเตอร์50หน่วย นักเรียนก็เขียนเริ่มต้นเลย50ตรงนี้50 50ต่อไปมันจะต้องเป็น50 cos หรือว่า50 sin เราก็ดูว่าตรงนี้ค่ะมุม30องศาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มุม30องศาอยู่ตรงนี้แสดงว่าด้านนี้ ด้านที่เราแยกไปตามแกน x เนี่ยมันอยู่ใกล้กับมุมถูกไหมใกล้หรือว่าติดกับมุม30เลย ถ้าใกล้กับมุมแบบนี้แสดงว่ามันจะต้องกลายเป็น cos เป็น cos ก็คือเป็น cos cos กี่องศาแล้วก็คือ cos 30องศา นะคะ ด้านนี้ก็เลยเป็น cos เพราะว่าด้านแกน x ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับมุม30องศาใกล้แบบนี้เลย นะคะดังนั้นถ้านักเรียนได้แล้วว่าด้านนี้เป็น cos อีกด้านหนึ่งที่แยกขึ้นไปทางด้านบนมันก็ต้องเป็น sin อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น sin คราวนี้เวลาเขียนเนี่ยไม่ใช่เขียนแค่ว่า sin เฉยๆนะต้องเขียนด้วยว่าเวกเตอร์ที่เราแยกเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่เพราะว่าเวกเตอร์ที่เราแยกคือ50ถูกไหม50ตามด้วย sin sin กี่องศาก็ต้องเป็น sin 30องศา ต้องเป็นมุมเดียวกัน เป็นมุมเดียวกันนะคะ30เป็นมุม30องศาด้านนี้ก็ต้อง30องศาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่านักเรียนคิดว่ามุมที่เหลือตรงนี้เป็น60องศาไหมตรงเนี้ยมุมที่เหลือตรงนี้เป็น60องศาก็จริงแล้วนักเรียนจะเขียนเป็นไซน์60องศาไม่ได้นะคะ มันจะต้องด้านหนึ่งเป็น cos 30อีกด้านหนึ่งต้องเป็นไซน์30โอเคดังนั้นเราก็มาหาเวกเตอร์ย่อย เวกเตอร์ย่อยแกน x ดังนั้นในแนวแกน x ใช่ไหมคะเราก็จะได้เวกเตอร์ย่อยก็คือไอเนี่ย50 cos 30องศา นักเรียนก็แทนค่า มันลงไปก็คือ50คูณด้วย cos 30องศา cos 30องศามีค่าเป็นเท่าไหร่ถ้าดูในตาราง อยู่ตรงนี้ cos 30องศาเป็น root 3ส่วน2นักเรียนก็คูณ root 3ส่วน2เข้าไป คูณไปเสร็จนักเรียนก็ตัดทอนนะคะ50หาร2ก็จะเป็น25 รูท3เห็นไหม เราก็ไม่ต้องคูณก็ได้รูท3สามารถเขียนติดไว้ก็ได้นะคะ ใส่ข้างหลังไปว่าหน่วย เราใส่คำว่าหน่วยก็เพราะว่าในโจทย์เนี่ย มันก็เป็น50หน่วยเห็นไหม50หน่วยดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็น50หน่วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะมาดูที่แกน y บ้างนะคะ ที่แกน y ที่แกน y เราก็แยกเวกเตอร์นะคะได้แล้วเป็น50 ไซน์30องศา เราก็มาแทนตัวเลขนะคะก็จะเป็น50คูณกับ ไซน์30องศามีค่าเป็น1ส่วน2ก็จะคูณ1ส่วน2ก็จะมีค่าเป็น50หน่วย โอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปที่1ต่อไป โอเคนี่ครูขอแบ่งไว้ ต่อไปมาดูเสร็จไหมน่าจะเสร็จนะคะ ต่อไปมาดูที่รูปที่2นะคะ รูปที่2คราวนี้เป็นเวกเตอร์40หน่วยอยู่ในแนวนี้40หน่วย ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นทำไง ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ ลากเส้นประขึ้นมาเพื่อทำให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ลากมาเลย แบบนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นนักเรียนลองคิดดูซิว่านักเรียนจะต้องแยกเวกเตอร์ไปทางไหนตอนนี้เวกเตอร์40หน่วยเนี่ยมันมีแบบลักษณะแบบเฉียง เฉียงไปทางด้านซ้ายเกือบเกือบขึ้นบนถูกไหม เฉียงเฉียงไปแบบนี้แสดงว่านักเรียนก็ต้องแยกเวกเตอร์ไปทางด้าน ไหนบ้างซ้ายขวาบนหรือว่าล่าง ก็ต้องแยกไปทางด้านซ้าย นะคะไปตามด้านซ้ายไปตามแกนลบ x นะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะแยกขึ้นบนไปตามแกนบวก y แบบนี้ พอได้แล้วว่าเวกเตอร์ย่อยไปตามไหนใช่ไหมไปดูมุมอยู่ตรงไหน มุม37องศาอยู่ตรงนี้ มุม37องศาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าด้านไหนที่ใกล้กับมุม ด้านไหนที่ใกล้กับมุม ก็คือตรงแกน y ถูกไหมด้านตรงแกน y ตรงนี้สีส้มเนี่ยที่ครูลากเส้นเนี่ย ก็จะอยู่ใกล้กับมุม37องศา นะคะเนี่ยใกล้กันเลยติดกันเลยครูใช้สีเดียวกัน ดังนั้นด้านนี้เป็นด้านใกล้ เราก็จะได้เป็นเราจะแยกเวกเตอร์40หน่วยตรงนี้เราก็จะเขียนเป็น40ตามด้วย cos หรือ sin เอ่ย ด้านนี้เป็นด้านใกล้จากที่ให้จำใกล้ cos ใกล้เป็น cos ดังนั้นด้านนี้ก็เลยต้องเป็น cos นะคะตามด้วย40 cos 37องศานะคะ ดังนั้นฝั่งนี้เป็น cos 37อีกด้านหนึ่งก็ต้องเป็น sin 37นะคะอีกด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น40 sin 37ค่ะดังนั้นหลักการแยกเวกเตอร์เนาะก็คือไปดูก่อนว่าด้านไหนอยู่ใกล้กับมุมก็แยกเวกเตอร์ cos ไปทางด้านนั้นก่อนที่เหลือก็จะเป็น sin พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วต่อไปก็มาแทนค่าตัวเลขเพื่อที่จะหาคำตอบ มาเริ่มต้นที่แกน x ก่อนนะคะ เริ่มที่แกน x แกน x ก็จะเป็น40 sin 37องศา ก็จะเป็น40คูณกับ sin 37องศานักเรียนก็ไปดูในตาราง37องศา sin 37มีค่าเป็นตรงนี้เลย3ส่วน5เจอไหม3ส่วน5ก็คูณ3ส่วน5เข้าไป ดังนั้นก็สามารถตัดทอนได้ ตัดทอนได้ลงตัวเลยก็คือ40หาร35ได้8 8คูณ3เป็น24ดังนั้นเวกเตอร์ย่อยตามแกน x ก็จะเป็น24หน่วย ต่อไปจะเป็น หาเวกเตอร์ย่อยตามแกน y นะคะ ตามแกน y เมื่อกี้เราก็ได้มาแล้วเขียนไว้ว่าเป็น40 cos 37องศาแบบนี้ ก็แทนตัวเลข 40 คูณกับ cos 37 ก็คือ ไปดูในตารางเลย cos 37 องศา มุม 37 อยู่นี้ค่า cos เป็น 4 ส่วน 5 40 หาร 5 ได้ 8 นะคะ 40 หาร 5 ได้ 8 8 คูณ 4 ได้เป็น 32 หน่วย ดังนั้นเวกเตอร์ย่อยตามแกน y ก็จะเป็น 32 หน่วย ต่อไปเหลืออีกรูปหนึ่งนะคะ รูปสุดท้ายตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเวกเตอร์ขนาด 20 หน่วย 20 หน่วยอยู่ตรงนี้นะ 20 หน่วย แล้วก็ทำมุมเท่าไหร่ เวกเตอร์ 20 หน่วยเนี่ยทำมุม 60 องศากับแกน x ตรงนี้จะเป็น x ตรงนี้เปลี่ยนเป็น x ตรงนี้เป็น y นะคะ เวกเตอร์ 20 หน่วยทำมุม 60 องศากับแกน x อ่ะ คราวนี้ให้นักเรียนลองแยกเวกเตอร์เองนะคะ แยกเวกเตอร์เอง เริ่มต้นลากเส้นประก่อนนะคะ เริ่มต้นคือนักเรียนต้องลากเส้นประก่อน